สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันใน Random ที่ว่าใครกำลังวางแผนที่จะเข้ามาง้อคุณ เดี๋ยวให้ไพ่ทาโร่ช่วยตอบนะคะ ว่าบุคลิกลักษณะของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาดูกัน ใครที่กำลังวางแผนจะเข้ามาง้อคุณนะคะ พลังงานเบื้องต้นนะคะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ ไพ่เมเจอร์ขึ้น 3 ใบ พลังงานแรนดอมสามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ไม่จำกัดเวลา คุณมาเจอคลิปนี้ตอนไหนก็สามารถดูได้ตลอด สิ่งใดฟังแล้วไม่ตรงไม่สบายใจ ไม่ต้องรับนะคะ รับไว้แต่พลังงานดีๆนะคะ พลังงานเบื้องต้นคุณกับเขาเกี่ยวข้องชาวราศีธนู ชาวราศีธนู คนวันเสาร์ คุณกับเขาทำงานหรือว่าเป็นสายอาชีพ เกี่ยวกับขนส่ง ส่งออกนำเข้า หรือทำเกี่ยวกับเภสัชกรรม โรงพยาบาล มูลนิธิ หรือทำเกี่ยวกับธุรกิจการเดินทางท่องเที่ยวโรงแรม หรือไม่ก็ทำในด้านสายร้านอาหารเครื่องดื่ม ร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ คาเฟ่ ใครที่กำลังวางแผนจะกลับมาง้อคุณในเร็วๆนี้ คนคนนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาตินะ ในบางเคสที่คุณดีลกับคนทาง เป็นทั้งคนทางไกล แล้วก็เป็นทั้งชาวต่างชาติ เป็นพลังงานของคนที่ยุติกันไปแล้ว เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว แต่ยังอยู่ในความทรงจำอะค่ะ คุณกับเขานี่ สถานะเปลี่ยนไปละ เมื่อก่อนอาจจะเป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นคนรัก แต่ณปัจจุบันสถานะน่าจะเป็นแค่คนรู้จัก คนรู้จักเป็นอดีตของกันและกันนะคะ คุณกับเขาเกี่ยวข้องกับคนราศีสิงห์ คนวันอาทิตย์ได้นะคะ พลังงานเพิ่มขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง รักอิสระสูง โลกส่วนตัวสูง พลังงานสลับกลับกันได้เป็นได้ทั้งคุณกับเขา เป็นพลังงานของคนที่ เป็นดาราได้นะคะ ดารานักแสดง สายราชการก็ได้ สายทำเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมก็ได้ ผับบาร์ ร้านอาหารสไตล์นั่งชิลๆ มีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นสายข้าราชการก็ได้ ค่อนข้างเป็นคนเด่นดังนะ ในสังคมที่เขาหรือเธออยู่ณปัจจุบัน หรือไม่งั้นก็เป็นทั้งคุณและเขาพลังงานโดดเด่นพอๆกัน มีความเป็นคน introvert สูง เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเอ่ยชื่ออะ คนในสังคมนั้นๆน่ะที่เขาหรือเธออยู่จะต้องรู้จักทันที เป็นคนที่มีความเก่งนะคะ เฉลียวฉลาดสติปัญญาดี รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีออร่า คนคนนี้ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไม่ค่อยอยู่กับที่นะ คนที่จะกลับมาง้อคุณ เป็นคนที่ เคยทำให้คุณเสียใจอะค่ะ เป็นคนที่เดินออกจากชีวิตคุณไปแล้ว แล้วในอดีตคนคนนี้ก็ ทำให้คุณแบบ ณ ปัจจุบันน่ะคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตโสด อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว ครอบครัวในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงพ่อแม่พี่น้อง โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสชีวิตตัวเอง ตอนนี้คุณค่อนข้างเป็นคน ค่อนข้างเป็นคนไม่ไว้ใจใครง่ายๆแล้วค่ะ คนคนนี้อาจจะสร้างบาดแผลไว้กับคุณค่อนข้างมากนะคะไพ่ Judgment กับไพ่5ถ้วยเนี่ย ก็คือว่าเขาทำให้คุณมีความรู้สึกแย่กับความรักในอดีตที่ผ่านมา ไพ่ชี้ชัดไปทางเป็นคนเก่าขออภัยค่ะ เป็นคนเก่านะคะ คนเดิมๆที่ว่าจบกันไปแล้ว ตอนนี้คุณมีสภาวะ คือหวงพื้นที่ของตัวเอง คุณไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายนะ คุณค่อนข้างไม่ไว้ใจใครง่าย คุณโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลย หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนใหม่ ที่จะกลับเข้ามาหาคุณ คนใหม่คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว ในสังคมที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ในสังคมของคุณณปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเป็นสายอาชีพด้านใดนะคะ เขาอาจจะอยากเลื่อนสถานะ ปัจจุบันพวกคุณอาจจะเป็นแค่คนรู้จักกัน แต่ตอนเนี้ย คนคนนี้เหมือนได้จังหวะค่ะเพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณจบกับคนเดิม คุณโสดแล้วเขาอาจจะอยากมา ผูกสัมพันธ์กับคุณ อาจจะอยากมาขอเลื่อนสถานะกับคุณ จะขอเป็นมากกว่าเพื่อนหรือคนรู้จักอย่างเงี้ย เป็นไปได้ทั้งพลังงานคนเก่า แล้วก็พลังงานคนใหม่ ที่ค่อนข้างเป็นคนที่โดดเด่นดูดีมีออร่ามาก หรือไม่งั้นพลังงานก็คุณได้ด้วย พลังงานแรนดอมมันสามารถตีกรอบไปได้เยอะนะคะ แรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อันนี้ผู้อ่านพูดจากไพ่โดยรวมไพ่ใหญ่ขึ้นเยอะนะคะ คุณกับเขาเป็นชาวราศีสิงห์ราศีมีนได้นะคะ คุณกับเขาเป็นคนเกี่ยวข้องกับวันจันทร์วันอาทิตย์ผู้อ่านอ่านไปแล้วเนาะแล้วก็วันเสาร์อ่ะเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้คุณแบบ คุณเก่งมากเลยในสายตาเขานะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าในช่วงที่คุณโฟกัสเรื่องงาน คุณก็มีความเป็นผู้นำ คุณน่าจะเป็นระดับผู้นำ ระดับหัวหน้าระดับลีดระดับผู้จัดการ คุณจัดการได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็ปัญหาชีวิตของคุณน่ะ คุณเอาอยู่ทุกเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ตอนนี้เขามองคุณนะ พอคุณออกจาก งานคุณมาใช้ชีวิตกับครอบครัวคุณ คุณก็มีความเป็น หัวหน้าครอบครัว เขามีความรู้สึกนึกถึงความอ่อนโยนของคุณอะ ที่คุณกับเขาเคยมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันนะคะ ตกกลางคืนเขาจะคิดถึงคุณมากเลยนะ เป็นไปได้นะคะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีพลังงานของคนมี sixth sense นะ คุณรู้สึกถึงเขา เขาก็รู้สึกถึงคุณ คนที่จะกลับมาง้อคุณก็เป็นพลังงานของคนเดิมเลยค่ะ คนเดิมที่โดดเด่นมากๆ มีความเด่นกว่าคนอื่นๆนะคะ มีความเป็นตัวพ่อตัวแม่ มีความเป็น number one อะมีความเป็นเบอร์หนึ่งอะหรือไม่งั้นก็พลังงานของคนใหม่ ที่เขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนหรือคนรู้จักกับคุณ แต่เขาอยากเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจของคุณ พลังงานเป็นไปได้นะคะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างเด่นค่อนข้างใหญ่ คนคนนี้ไม่ยอมใครนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ง้อใครง่ายๆแต่เขามาเจอคุณเขาจะง้อคุณนะ มีพลังงาน Strength คุณเป็น Queen of Wands Queen of Cup คุณเป็นคน คุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็เป็นผู้หญิงที่แบบมี power มากอะ เขาตอนนี้เขามองคุณคุณดีมาก เขามองคุณถ้าเป็นพลังงานคนเก่าคือเขามองคุณดีมาก เขารู้สึกเสียดายมาก เขาอยากจะกลับมาหา อยากจะเข้าหา เขาไม่อยากจะปล่อยให้เวลามันห่าง มันนาน มันทิ้งช่วงมากไปกว่านี้แล้วอะค่ะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนทางไกลได้นะคะ พลังงาน ตอนนี้คุณมีออร่ามากเลยนะคะ คุณค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะนะ พลังงานเจ็ดถ้วย คุณดูดีมากๆเลยค่ะในสายตาเขาอะณเวลานี้นะ เมื่อก่อนเขาอาจจะมองข้ามคุณนะ ผู้อ่านรู้สึกจากพลังงานหน้าไพ่ เขาอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณ ไม่ค่อยสนใจคุณ เขาอาจจะมีคุณไว้เป็นตัวเลือกสำหรับอดีตนะคะสำหรับถ้าเป็นพลังงานคนเก่านะ แต่ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะคือครอบครัวของเขา คุณนี่แหละเหมาะที่สุด คุณนี่แหละควรจะเป็นคนที่จะมาอยู่คู่กับเขา ที่จะมาเป็นคนในครอบครัวกับเขา เขารู้สึกเสียใจนะคะ เขารู้สึกเสียดายคุณมากนะ มีพลังงานของความรู้สึกเจ็บปวด เสียใจที่มองข้ามสิ่งดีๆ ที่เคยมีแล้วไม่เห็นคุณค่า พอวันที่คุณไม่โอเคแล้ว คุณก็เลือกที่จะถอยออกมา คุณก็เลือกที่จะรักตัวเอง โฟกัสตัวเองเป็นหลัก คนคนนี้เพิ่งคิดได้ค่ะ เขากับคุณน่าจะมีความห่างความต่างกันมาก หนึ่งเลยด้านอายุ หน้าที่การงานคนคนนี้ค่อนข้างมั่นคงเพียบพร้อมนะคะ ไพ่เขาขึ้นใหญ่นะ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากพอสมควร เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วระดับหนึ่ง อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ พลังงานของคุณกับเขามีความต่างก็คือด้านอายุ พวกคุณน่าจะห่างกัน10 ปีบวกๆ พลังงานความต่าง หรือถ้าไม่อายุห่างกันมากก็ ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านโตเกินวัย คืออายุน้อยแต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มาก มากกว่าวัยของเขาอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ พลังงานเป็นไปได้ทั้งคนเก่า แล้วก็คนใหม่ ซึ่งมีออร่าโดดเด่นทั้งคู่ เป็นพลังงานต่างชาติ พลังงานทางไกลได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้ ไพ่ออราเคิลอยากแนะนำอะไรแรนดอมนี้หรือเปล่าคะ ขอ3ใบ เดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลอยากแนะนำอะไร คุณเตรียมตัวเลยนะคะ คนเก่าๆจะกลับมาง้อมาเซอร์ไพรส์มาขอคืนดีกับคุณนะ เป็นได้ทั้งคนเก่าคนใหม่ ตอนนี้เขามี พลังงาน passion กับคุณมากเลย เขาคิดถึงคุณมากเลย บางเคสอาจจะมี 18 บวกกันแล้วนะคะ ถ้าเป็นพลังงานคนเก่านะ ตอนนี้เขาพลังงานเขาค่อนข้างคิดถึงคุณในเรื่อง 18 บวกมากเลย ไพ่ใบนี้มันขึ้นนะคะ ออราเคิลอยากแนะนำอะไรคะสำหรับแรนดอมนี้ ออราเคิลอยากแนะนำอะไร ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ โอ้เขามี passion กับคุณมากเลยค่ะไพ่สองใบเนี่ย เขามีความต้องการมีความปรารถนาในตัวคุณมากอะ ให้คุณ ระวังตัวก็ดีนะคะ ตามไพ่ออราเคิลขึ้นมาเตือน อยากให้คุณเพิ่มความระมัดระวัง ถ้าเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้สึกไม่โอเคถอยห่างเลยนะคะ คนคนนี้ที่จะกลับมาหาคุณเนี่ย เขารู้แล้วค่ะว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าที่เขาได้สูญเสียไป เขาอยากได้คุณกลับคืนนะ แล้วเขาก็มีพลังงาน เรื่อง sex appeal กับคุณสูงมากเลยอะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี่นะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมแรนดอมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ